สหรัฐเปิดเผยรายได้ผู้บริโภคเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่รายจ่ายเกือบทรงตัวในเดือนเมษายน เกาหลีใต้เผยดัชนี CPI เดือนพฤษภาคมขยายตัวเพิ่มขึ้นแต่ 0.5% คลังยันคงภาษีแวต 7% ระบุสถานการณ์เศรษฐกิจไม่เหมาะในการปรับเพิ่ม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะกับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานค่ะภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียวันนี้เคลื่อนไหวในแดนลบนะคะสาเหตุหลักก็มาจากกรณีที่ธนาคารกลางอินเดียนะคะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงไป 0.25% นะคะเหลือ 7.25% นะคะซึ่งเป็นการปรับลดลงครั้งที่ 3 ในรอบปีแล้วนะคะโดยในครั้งแรกนั้นปรับลงไปในเดือนมกราคมครั้งที่ 2 มีนาคมแล้วก็ครั้งที่ 3 ก็คือในเดือนมิถุนายนวันนี้นะคะซึ่งปรับลดไประดับเดียวกันคือ 25 basis point หรือว่า 0.25% นั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะภาพรวมของเศรษฐกิจอินเดียนั้นต้องยอมรับว่ามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 3 ของภูมิภาคเอเชียนะคะทำให้หลายฝ่ายก็ติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าก็เป็นไปตามที่ Reuters Poll คาดการไว้ก่อนหน้านี้ค่ะส่วนธนาคารกลางออสเตรเลียคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำสุดไว้ที่เดิมนะคะ 2% ในการประชุมเช้าวันนี้นะคะในขณะที่อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือ HSBC นะคะธนาคารรายใหญ่นะคะล่าสุดได้เตรียมที่จะปลดคนงานนะคะประมาณ 10,000 ถึง 20,000 ตำแหน่งทั่วโลกลงนะคะโดยจะมีการรายงานตัวเลขที่แน่นอนอีกครั้งในสัปดาห์นี้ค่ะมาติดตามกันกับข่าวสารที่น่าสนใจเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะคะกับรายได้ของผู้บริโภคสหรัฐนะคะหรือว่า personal income ค่ะโดยสหรัฐอเมริกานะคะได้ออกมาเปิดเผยนะคะในเดือนเมษายนว่าชาวอเมริกันนั้นมีรายได้ส่วนบุคคลเพิ่มขึ้น 0.4% นะคะหลังจากที่เพิ่มขึ้นไม่ถึง 0.1% ในเดือนมีนาคมขณะที่ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลลดลงไปค่ะไม่ถึง 0.1% เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในเดือนมีนาคม 0.5% ส่วนอัตราการออมส่วนบุคคลนะคะยังคงเพิ่มขึ้นในเดือนเมษายนซึ่งก็สะท้อนว่าผู้บริโภคให้ความระมัดระวังในการบริโภคโดยการออมส่วนบุคคลนั้นเพิ่มขึ้นไปแต่ 5.6% ในเดือนเมษายนจากเดือนมีนาคมที่ 5.2% ขณะที่ดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคลนะคะหรือว่า PCE ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดให้ความสนใจนั้นเพิ่มขึ้นมาได้ 0.1% เมื่อเทียบเป็นรายปีขณะที่ดัชนีของ PCE พื้นฐานนะคะที่ไม่นับรวมราคาอาหารและพลังงานที่มีความผันผวนสูงปรับขึ้นมา 1.2% จากเดือนเมษายนปีที่ผ่านมาค่ะ มาดูมาตรวัดเงินเฟ้อของเกาหลีใต้กันบ้างนะคะโดยสำนักงานสถิติของเกาหลีใต้เพิ่งออกมาประกาศนะคะสำหรับดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ของเกาหลีใต้ในเดือนพฤษภาคมนะคะพบว่าปรับเพิ่มขึ้นมา 0.5% เมื่อเทียบเป็นรายปีหลังจากเพิ่มขึ้นมา 0.4% ในเดือนเมษายนค่ะอย่างไรก็ตาม CPI นั้นยังคงต่ำกว่า 1% ในเดือนพฤษภาคมนะคะขณะที่ CPI พื้นฐานของเกาหลีใต้ไม่นับรวมราคาสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์เกษตรแล้วก็น้ำมันที่มีความผันผวนนั้นปรับเพิ่มขึ้นมา 2.1% ในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและยังอยู่ได้เหนือ 2% นะคะเป็นเวลา 5 เดือนติดต่อกันแล้วค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจในบ้านเรากันบ้างนะคะ 30 มิถุนายนนี้นะคะจะเป็นวันสุดท้ายนะคะในการที่มีการปรับลด VAT หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มของบ้านเราจาก 10% เป็น 7% นะคะล่าสุดค่ะทางด้านของปลัดกระทรวงการคลังนายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์นะคะได้บอกว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเตรียมเสนอให้รัฐบาลคงอัตราการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะหรือว่า VAT เนี่ยอัตรา 7% ออกไปอีกอย่างน้อย 1 ปีเนื่องจากว่า 30 มิถุนายนนี้นะคะจะครบกำหนดการปรับลดอัตราการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 10% เหลือ 7% นะคะซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของภาครัฐว่าจะขยายเวลาออกไปกี่ปีสาเหตุที่ยังไม่ปรับขึ้นไประดับเดิมคือ 10% สำหรับภาษีแวตนั้นก็เนื่องมาจากการเก็บภาษีของสรรพากรในปีงบประมาณ 2559 ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาอยู่ภายใต้สมมติฐานก็คือไม่มีการเพิ่มอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มและยังเก็บในอัตราเดิม 7% นะคะประกอบกับเศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงการฟื้นตัวอย่างเปราะบางจึงไม่เหมาะสมในการปรับขึ้น VAT ในตอนนี้เพราะว่าจะเป็นการดึงเงินออกจากกระเป๋าของประชาชนกระทบการบริโภคการลงทุนแล้วก็ถือเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยซึ่งถ้าปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นนะคะจะทำให้เศรษฐกิจไทยไม่ขยายตัวได้ตามเป้าที่กระทรวงการคลังตั้งไว้ที่ 3.7% ค่ะ มาดูภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ SET Index นั้นปรับตัวลงไปในแดนลบนะคะปิดตลาดไปที่ 1,482.94 ค่ะลงไป 13.11 นะคะด้วยมูลค่าการซื้อขาย 20,000 ล้านบาทค่ะส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดวันนี้ True Corporation Volume หนาแน่นนะคะแต่ราคาย่อตัวลงไป 20 สตางค์ปิดภาคเช้าไปที่ 11 บาท 30 สตางค์ค่ะส่วนปตท.เองขยับลงเช่นกัน 4 บาทนะคะก่อนปิดไปที่ 343 บาท Tasco บวกสวนตลาดมาได้1บาท 10 สตางค์นะคะภาคเช้าปิดไปที่ 18 บาท 90 สตางค์ค่ะ ราคาทองคำนะคะวันนี้ปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเมื่อเทียบกับในช่วงของเปิดตลาดนะคะโดยราคาทองคำแท่งขยับขึ้นมาเป็น 18,950 บาทสำหรับราคารับซื้อแล้วก็ขายอ่อน 19,050 บาทต่อบาททองคำค่ะ ช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนแบบนี้ใครที่อยากจะเก็บเงินไว้นะคะโดยมีการไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงมากนักบลจ.กรุงไทยค่ะนำเสนอกองทุนเปิดตราสารหนี้ FIF Enhance 14 นะคะเป็นการลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศนะคะอายุโครงการ 6 เดือนเสนอขายวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยนะคะผลตอบแทนประมาณ 2.1% ต่อปีสนใจสอบถามได้ที่บลจ.กรุงไทยหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยการลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาพรวมในสัปดาห์นี้รวมถึงในเดือนมิถุนายนนี้นะคะกับทางด้านของคุณฉุยคุณทวีรัชต์ มัททวีวงษ์สักครู่ในรู้ก่อนรวยกว่าค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพ งานกำกับดูแลของกกพ คือ การบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุด การส่งเสริมการมีส่วนร่วม เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุด การประกอบกิจการพลังงาน ออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทย และสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน เพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึง พอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับ เข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
เปิดเดือนใหม่แล้วนะคะวันนี้มาคุยกันนะคะว่าภาพรวมการลงทุนในวันทำการแรกของสัปดาห์ที่ปรับตัวลงมาแบบนี้นะคะจะหมายถึงภาพรวมในตลอดทั้งเดือนที่เป็นเซนติเมนต์ในเชิงลบหรือไม่นะคะกับทางด้านของคุณฉุยนะคะคุณทวีรัชต์ มัททวีวงษ์ค่ะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้เปิดมาลงมาพอสมควรทีเดียว
ครับ เป็น ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ต่างชาติเนี่ยนะครับเขา
ค่ะ
เริ่มจะมีแรงขายออกมาบางส่วน
อือหือ
อันดับแรกเนี่ยเราไปดูเรื่องของค่าเงินบาท
ค่ะ
นะฮะอย่างที่เราดูอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะพบว่า ค่าเงินบาทเนี่ย มันเป็นขาขึ้น
อืม
นะครับตั้งแต่ช่วงทะลุ 32 บาทจุด5ก็คือ 32 บาท
อือฮึ
50เนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยจนมาถึงเกือบ34 บาทเนี่ย
อืมขาขึ้นก็คืออ่อนค่า
คือ อ่อนค่าก็คือฝรั่งเนี่ยไม่ต้องการเงินบาท
อือฮึ
ถูกไหมฮะไม่ต้องการเงินบาทงั้นก็แปลงค่าจากเงินบาทไปเป็นเงินดอลลาร์บอก
ค่ะ
ความต้องการเงินบาทมันน้อยลง
อืม
มันก็เลยทำให้อ่อนค่าไปมันก็เป็นขาขึ้นพอเป็นขาขึ้นปุ๊บราคาหุ้นของเราก็สวนทาง
ค่ะ
มันก็จะเป็นขาลง
อือฮึ
นะซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าเผื่อเราดูทิศทางของค่าเงินบาทเนี่ยนะครับ ถ้าคุณดู indicator ประกอบกับราคาถ้าเป็นกราฟเนี่ยนะกราฟก็จะพบว่าตรงบริเวณแถวๆ
ค่ะ
33.7 โดยประมาณเนี่ยนะครับ
อือฮึ
high เท่ากัน2รอบ
ค่ะ
แล้ว indicator คือ MACD RSI Stochastic เนี่ยสร้างจุดสูงใหม่ไม่ได้
อือฮึ อืม
กำลังจะเป็นขาลง
ค่ะ
ค่าเงินบาทกำลังจะเป็นขาลง
กำลังจะแข็งค่าจะกลับข้าง
เพราะฉะนั้นดัชนีของเราเนี่ย
ก็มีโอกาส
มันมีโอกาส
ที่จะ rebound ได้
ที่จะ rebound เพราะฉะนั้นช่วงที่มันมีการปรับตัวลดลงมานะครับดัชนีของเราเนี่ยถ้าเผื่อเราไปดูเนี่ย ราคาหุ้นมันมี low เดิมใน 1478 ตอนนี้เนี่ยมี
ค่ะ
low ของวันนี้ประมาณแถวๆใกล้ๆกันละ 1480โดยประมาณเนี่ยมันใกล้เคียง
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แต่ indicator ของดัชนีของเราเนี่ยนะครับทั้ง MACD RSI Stochastic เนี่ยเป็นลักษณะของจุดต่ำยกสูงขึ้น
อืม อืม
คือราคาหุ้นมัน new low แต่ indicator บอกฉันกำลังจะเป็นขาขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
เมื่อไหร่เราจะได้เห็นตลาด rebound คะ
ก็ใกล้ๆแล้วล่ะใกล้ๆแล้วนะเพราะว่าค่า
<laughs> เดือนนี้ไหมคะ
มีโอกา
อืม
สแต่ยังไม่อยากให้ไปเร็วนะฮะอยากให้ค่อยๆ sideway ไปก่อนแล้วก็ค่อยดูความชัดเจน
ค่ะ อือฮึ
นิดหนึ่งเพราะว่าถ้าหากว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันเริ่ม indicator มันบอกว่ากำลังจะเป็นขาลงแต่ดัชนีของเรากำลัง indicator บอกกำลังจะเป็นขาขึ้น
อือฮึ
เราเชื่อ indicator ของดัชนีของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงจังหวะดี
ค่ะ ในการ
ที่ ทำการบ้าน
อืม
เลือกหุ้นซะนะฮะอย่ากังวลโอ้ยไม่ดีไม่ดูหุ้นกูไปเที่ยวดีกว่าไม่ใช่นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ช่วงที่เป็นช่วงจังหวะดีเลยที่เราจะเข้าไปนั่งดูสแกนดูหุ้นแล้วเฮ้ยกราฟตัวไหนสวย
ค่ะ
สวยเสร็จเรียบร้อยไปดูพื้นฐานซิว่า
อืม
เฮ้ยมัน bottom หรือยังบางบริษัทเนี่ย คือกำไรมันแย่มาตลอด
ค่ะ
คือเขาตัดทุกอย่างครบหมดแล้วยกตัวอย่างของโฆษณา VGI อย่างเงี้ย
อืม
เขามีปัญหาในตั้งแต่ต้นปีมาว่าเอ้ยไอ้พวกไอ้ Modern Trade ที่เขาเคยไปทำ
ค่ะ
contract ไว้เนี่ยนะฮะไม่ว่าเป็นบุ๊กบิ๊กซงบิ๊กซีโลตัสอะไรพวกเนี้ยบอกเอ้ยผมตัดแล้วผมไม่เอาละผมไม่ทำตรงนี้ผมไปทำ
อืม
โฆษณาบนอาคาร ห้างร้านอะไรต่างๆก่อนดีกว่าพวกอาคารนะครับแล้วก็พวกในโฆษณาในรถไฟฟ้าเป็นหลัก
ค่ะ อือฮึ
งั้นรายได้ลดลงมาแต่มัน ราคาหุ้นจาก6บาทลงมาแถวๆ4บาทต้นๆมันลงมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ทีนี้ถ้าเผื่อเราไปดูตัวอย่างยกตัวอย่าง
ค่ะ bottom หรือยังคะ
VGI เนี่ยก็จะพบว่า
ค่ะ
ราคาหุ้นเนี่ยมันเริ่มเป็นรูปตัว U
อื
รูปตัว U ค่อยๆสูงขึ้น
ม ค่ะ
indicator เนี่ยก็คือตัว MACD RSI Stochastic มีลักษณะจุดต่ำยกสูงขึ้น
อืม
แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าผมกำลังจะไปแล้วนะ
ค่ะ
ผม bottom แล้วนะจาก6บาท50 ลงมาถึงบริเวณแถวๆ4บาท30 4บาท40 ตรงนี้เนี่ยนะ
อืม
กำลังจะเปลี่ยนแล้วนะ
อือฮึกำลังจะ
กำลัง
หักหัวขึ้น
หัวขึ้นแล้วนะ ถ้าผ่าน4บาท50 4บาท60 ได้เนี่ยคุณต้องไปแล้วนะอันนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือทำการบ้านแล้วมันคือผ่านข่าวร้ายมาหมดแล้ว
ค่ะ อือฮึ
หลังจากนี้ถ้ามีข่าวดีมา กระตุ้นนิดหน่อย มันคุณก็จะเริ่มขึ้นแล้วถูกไหมอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหาจังหวะซื้อตรงนี้ทีนี้วันนี้เนี่ยที่หุ้นปรับตัวลดลงมาแรงเนี่ยเพราะอะไร
ค่ะ อืม เพราะอะไรคะ
หุ้นแบงก์
อืม
most active จะเพราะว่ากลุ่มแบงก์เป็นตัวหลักเลย
ค่ะที่ย่อตัวลงไปนำตลาด
นะ ฮะที่ย่อตัวลงมานะก็มีสถาบันเนี่ยนะทั้งไทยทั้งเทศเนี่ยบอกว่า เริ่ม ลดพอร์ตการลงทุนของกลุ่มแบงก์
อือฮึ
เพราะว่าเฮ้ยกลุ่มแบงก์เนี่ยยอด การกระจายสินเชื่ออะไรต่างๆมันก็ไม่ได้โตขึ้น
ค่ะ
NPL เตรียมอาจจะแย่ลง
ค่ะ
นะฮะอาจจะเพิ่มขึ้น
ต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้น
ต้อง ถ้าหากว่า NPL นะแต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยมันก็ไม่น่ากลัวมากตรงที่ว่าพวกแบงก์ต่างๆ ผ่านปี 40 มาเนี่ยนะฮะคือปล่อยสินเชื่อแบบระมัดระวัง
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ล้มเลยไม่ใช่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแต่ว่ากำไรมันไม่โต
น้อยลง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการปรับพอร์ตลงมา แต่ปรับพอร์ตลงมาเนี่ยถ้าถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเริ่มจุด
อื ม
bottom แล้วเนี่ยเวลายูเทิร์นเนี่ยนะเวลาฝรั่งขนเม็ดเงินกลับมา
ค่ะ
แล้วค่าเงินบาทจากขาขึ้นจาก 33.7 ลงมา
อือฮึ
32 33เป็นขาลงเป็นการแข็งค่าเข้ามาเนี่ย
แข็งค่าขึ้น
คุณก็ต้องไปหาซื้อหุ้นที่เป็นตัว most active ที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่
เช่นอะไรบ้างคะ
หุ้นขนาดใหญ่ก็คือกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงาน
อ
กลุ่มปูนใหืญ่อะไรต่างๆ
ม อือฮึ
กลุ่มICT
ค่ะ
คุณก็ไปดูว่าบริษัทไหนที่แม้ว่าเศรษฐกิจแย่ๆกำไรยังโตขึ้น คุณก็ไปหาเจาะเจาะเจาะแล้วก็ค่อยทยอยซื้อพวกนี้
อือฮึ ซึ่ง timing นี้เป็นช่วงเวลาของการทำการบ้าน
โอ้ยตรงนี้ดีเลย
อือฮึ
อย่ากลัวตลาดนะ หาจังหวะซื้อหุ้นตอนนี้นะช่วงที่แบบ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราได้จังหวะช็อตนี้เนี่ยนะฮะอาจจะเป็น big shot คุณก็ได้
อือฮึ
นะ
แล้วใน timing ที่เป็นบาทอ่อนก็จะได้อานิสงส์กับหุ้นในกลุ่มส่งออกหรือเปล่าคะ
ครับ ส่งออกหลายคนได้เริ่มมาพูดแหละส่งออกนะส่งออกเนี่ยก็ต้องไปดูว่าตลาดหลักของแต่บริษัทเนี่ยเป็นยังไง
อือฮึ
ยุโรปมีปัญหาอยู่ไหมที่เรา เกิด รัฐบาลจากการรัฐประหารถ้าหากว่าเขายังไม่
ค่ะ
anti เรามากเนี่ยนะฮะแล้วมีการส่งออกได้เนี่ย ก็น่าสนใจ
อืม
ซึ่งในหนังสือพิมพ์มันก็จะพูดกันว่าการกลุ่มส่งออกน่าสนใจนะเพราะว่า quarter 2น่าจะเริ่มดีขึ้นอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
เขาก็ให้สแกนไปที่หุ้นเดลต้าฮาน่าแล้วก็
อือฮึ
SVI ถูกไหมฮะ3ตัวหลักๆที่เราเข้าไปดูนะฮะอาจจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ
ค่ะ
KCE แต่ KCE เนี่ยขึ้นมาจาก5บาทไป50บาทแล้วมันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ
อืม อือฮึ
ตัวนั้นเนี่ยถ้าหากว่าปรับตัวลงมาแล้วดูพื้นฐานค่อนข้างดีก็หาจังหวะซื้อ
ค่ะ
นอกนั้นก็พวกส่งออกพวกTUF
ค่ะ
กับ CPF ก็หาจังหวะดู
อืม
นะฮะแล้วก็นอกนั้นพวกน้ำเซเป้
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าพวกที่ส่งออกก็ลองดูว่านั้นแล้วก็ส่วนอิชิเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
จะมีส่งออกเพิ่มมากขึ้นไหมเนี่ยเราไปดูโครงสร้างรายได้ว่าถ้าเขามีการขยายโครงสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่รายได้จะโตขึ้นก็หาจังหวะซื้อเข้าไปเพราะนั้นน่าสนใจ
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ งั้นมาพูดถึงเรื่องของการสอนบ้างดีกว่า
นะครับ การสอน
ค่ะ
ก็ในเดือนนี้นะฮะเดือนนี้เนี่ยก็จะสอนกันวันที่ 20 21นะเสาร์อาทิตย์นะฮะ20 21 27 28 29นะครับเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับเรียนตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 5-6 โมงเย็นนะครับเรียนดูกราฟดูงบการเงินนะฮะดู business model นะครับดูเทรดหุ้นเรียกว่าครบทุกศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจตอนนี้ยังพอมีที่ว่างนะครับเป็นหลักสูตรไต่บันไดเซียนหุ้นรุ่นที่ 26 นะครับเรียนกับอาจารย์ฉุยนะที่อาคารซอฟต์แวร์พาร์คนะฮะตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับค่าอบรม 25,000 บาทนะครับเบอร์มือถือติดต่ออาจารย์ฉุยก็ 081 441 3638 นะครับ 081 441 3638 ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยเรื่องของ SME ไทยกันบ้างหลายคนบอกว่าน่าเป็นห่วงเหลือเกินนะคะจริงๆแล้วในมุมมองของ ISMED ประเมินอย่างไรแล้วก็มีคำแนะนำอะไรให้กับ SME ไทยบ้างสักครู่ในรู้ก่อนรวยกว่าค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพงานกำกับดูแลของกกพคือการบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุดการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุดการประกอบกิจการพลังงานออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติเพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทยและสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนเพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึงพอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับเข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
กลับมาติดตามกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของ SME ไทยในปัจจุบันนี้นะคะกับมุมมองของผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในแวดวงผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลางนะคะแล้วก็คลุกคลีกับ SME ไทยในหลายพื้นที่แล้วก็หลายอุตสาหกรรมด้วยนะคะวันนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะกับคุณสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลนะคะผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ ISMED นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฟิร์นครับ
คุณสุวรรณชัยคะในฐานะที่อยู่กับ SME แล้วก็พูดคุยมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะอยากจะถามถึงมุมมองที่สัมผัสได้กับ SME ณวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างท่ามกลางเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัวแล้วก็เศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างชัดเจนเขาประสบกับปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็อย่างที่คุณเฟิร์นบอกเลยนะครับ ตอนนี้หลาย ๆ ผู้ประกอบการก็เริ่มหาแนวทางที่จะปรับธุรกิจอย่างไรดี โดยส่วนมากเท่าที่มาติดต่อมากขึ้นปัจจุบันก็จะเป็นเหมือนต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงิน ก็โชคดีที่ทาง
ค่ะ
SME Bank เอ่ยหรือว่า Exim Bank เอ่ยเขาก็มีโปรแกรมที่ลุกขึ้นมา support SME มากขึ้นพอหน่วยงาน
อือหือ
ISMED มีหน้าที่ช่วยเหลือดูแลก็จะให้ผู้ประกอบการที่ติดต่อมา แล้วก็จะมีการปรับปรุงแผนอะไรบางอย่างเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งต่อให้กับสถาบันการเงินเลยผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบความต้องการที่ต้อง
ค่ะ
เร่งด่วนปัจจุบันก็ยังเป็นเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเพราะว่ายอดขายที่ต่ำลงเนื่องจากอำนาจในการซื้อคนก็ลดน้อยลงนะครับ
อือหือ
แล้วก็คนทุกคนก็ระวังตัวในการจับจ่ายเพิ่มขึ้นนั้นก็
ค่ะ
เป็นช่วงที่เราก็ให้ความช่วยเหลือแบบ เร่งด่วนโดยเฉพาะในเรื่องการเงินเช่นเดียวกับสถาบันการเงินต่างๆครับ
ค่ะ แล้วเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันหรือว่าโอกาสท่ามกลางวิกฤตพอมีให้กับ SME ไทยหรือว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับเขาบ้างไหมคะในช่วงนี้
ตอนนี้เป็นเหมือนช่วงปรับฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าหลายๆคนก็กังวลจริงๆว่าเมื่อ AEC เกิดขึ้นมาแล้วขนาดตอนนี้ยังเหนื่อยขนาดนี้เลยแล้วเมื่อ
ค่ะ
AEC เกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง
อือหือ
เราก็เชิญชวนให้เขามาวินิจฉัยองค์กรมาตรวจสอบดูว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ยบางครั้งเขา อาจจะบอกว่ามีปัญหาการเงินใช่ไหมครับแต่ปัญหาการเงินอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายหรือเป็นตัวอาการที่ออกมาแต่ปัญหาที่ลึกไปกว่านั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการตลาดที่ไม่แข็งแกร่งการบริหารจัดการคนที่ไม่ดีหรือประสิทธิภาพการผลิตที่ยังไม่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการวินิจฉัยองค์กรก็แนะนำเข้าไปเพื่อให้มีการปรับ business model ใหม่ปรับแผนธุรกิจใหม่เพื่อให้อย่างน้อยช่วงนี้เป็นช่วงประคับประคองแต่อย่างน้อยก็ input เรื่องความรู้แล้วรู้ตัวว่าปัจจุบันอยู่ในสถานะไหนครับ
มีจำนวนมากน้อยแค่ไหนสำหรับ SME ไทยที่ตอนนี้เรียกว่าประสบกับภาวะวิกฤตจนต้องปิดกิจการไปในกลุ่มที่มีการพูดคุยกับทาง ISMED นะคะ
คือ ถ้าเรียนตามตรงคือกลุ่มที่ปิดไปทางเราจะไม่ค่อยทราบครับคุณเฟิร์นแต่ว่า
อืม
คนที่เดือดร้อนหรือว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็คนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ ISMED เราประกาศในเรื่องของ Megatrend
ค่ะ
การเดินหน้าหา อนาคตโดยบนธุรกิจที่เป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคสมัยใหม่เนี่ยครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีกลุ่มคนที่ติดต่อเข้ามาเพื่อที่หาองค์ความรู้เพิ่มเติม เข้ามาเป็นสมาชิกของเราเพื่อที่จะติดตามกิจกรรมต่างๆ
อืม
คนกลุ่มนี้มีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะงั้นไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า megatrend ในมุมมองของ ISMED มีอะไรบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลนะคะผู้อำนวยการของ ISMED นะคะสถาบันที่ช่วยพัฒนา SME ของไทยนะคะปัญหาหลักของ SME ไทยตอนนี้ก็คือเรื่องของการเงินนะคะซึ่งคำแนะนำหลักก็คือเรื่องของการปรับฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างภายในสินค้าการตลาดนะคะแล้วก็รวมถึงการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลด้วยนะคะช่วงนี้ก็ต้องมีการบริหารจัดการมากหน่อยนะคะเพื่อพร้อมรับกับการแข่งขันในอนาคตท่ามกลางโอกาสที่เกิดขึ้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามีความท้าทายแฝงอยู่ด้วยนะคะนี่คือมุมมองที่นำมาฝากกันแต่ว่าหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานก็พร้อมช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกันค่ะทิ้งท้ายด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะคะจากบลจ.ธนชาตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธนชาตฟันออนไลน์ค่ะเป็นบริการที่ให้ลูกค้านะคะสามารถทำธุรกรรมเกี่ยวกับกองทุนรวมด้วยตัวเองง่ายๆตลอด 24 ชั่วโมงนะคะมีหลายฟีเจอร์ทีเดียวนะคะสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ธนชาติฟัน .com ค่ะ ส่วน Product Invest ในวันนี้นะคะบลจ.กสิกรเสนอขายกองทุนเปิด K Global Income นะคะซึ่งมีนโยบายการลงทุนผ่านกองทุนหลัก JP Morgan Investment Fund Global Income Fund นะคะ Class A นะคะซึ่งเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศดังนั้นมีการป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนนะคะสำหรับความเสี่ยงไว้ประมาณ 75% นะคะสนใจสอบถามได้ที่บลจ.กสิกรไทยหรือว่าธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาเปิด IPO จนถึง 8 มิถุนายนนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะกลับมาติดตามเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ